อ๋อ ทุ่งนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาเพิ่น อ๋อ ต้นตาลพี่น้อง ทุ่งนาเพิ่นกว้างอีหลีพี่น้องเอ้ย นกแสงกาเอ้ยนกเอี้ยง กว้างอีหลีพี่น้องเอ้ยทุ่งนาเพิ่นมีต้นตาล งามแฮงอีหลีพี่น้อง ข้อยบ่เคยเห็นทุ่งนาหยังสิงามปานนี้จักเทื่อ มีต้นตาลพี่น้องสองข้างทางเลย พู้นแหละพี่น้องมุ่งหน้าตรงไปเมืองไชภูทองเฮา เดี๋ยวไปพ้อกันที่เมืองไชภูทองแต่ว่าในระยะทางนี้ข้อยก็จะถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปนำกันเลยเนาะ แล้วพี่น้องเมืองไชภูทองอันนี้เป็นของการปกครองเมือง การปกครองเมืองไชภูทอง โอ้ยกะประเหียเนาะ เมืองไชภูทอง เฮือนหินพี่น้องเฮือนหิน16กิโลเมตรเป็นแม่นบ่ นี่แหละเมืองไชภูทองพี่น้อง เมืองไชภูทอง เพิ่นก็มีดักไฟโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องไฟเยื้องทางโซลาร์เซลล์ โอ้ ปั๊มน้ำมัน โอ้วัดตัวนี้ให ໃຫຍ່ເດ້ວັດນີ້ ເມືອງໄຊພູທອງ ໜ້າຈະເປັນເມືອງໃໝ່ບໍ່ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນ ປກສ ເມືອງ ຂອງທາງໄຊພູທອງ ໄປທາງໜ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຈະໄປຜາສາດເຮືອນຫີນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໂຮງໝໍເມືອງໄຊພູທອງ ໂຮງໝໍເມືອງໄຊພູທອງ ເພິ່ນຈັດສັກວັກຊີນພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ເພິ່ນຈັດ ໜ້າຈັດຈັ່ງໃດ ສັກວັກຊີນ ສັກຢາກັນພະຍາດໂຄວິດ ເພາະວ່າເຫັນເມື່ອກີ້ເຫັນໝໍເພິ່ນເຕັມເລີຍ ເພິ່ນລຽນເປັນແຖວເປັນແຖວເປັນແຖວ ກໍຖືວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມືອງໄຊພູທອງ ຫ້ອງການພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງການປົກຄອງເມືອງໄຊພູທອງ. ອັນນີ້ຄືຕົວເມືອງໄຊພູທອງ ງຽບເຫງົາພີ່ນ້ອງ ງຽບເຫງົາຫຼາຍ. ເຫງົາຫຼາຍ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຊິເດີນທາງອອກໄປຍັງນະຄອນໄກສອນ ພົມວິຫານເນາະ ອອກໄປທາງນີ້ແຫຼະເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເດີນທາງເລກຫຍັງ ແຕ່ວ່າມັນຈະໄປທ່າໂພ ແຕ່ວ່າມັນຈະອອກໄປທ່າໂພກໍໄດ້. ອັນນີ້ຍັງຢູ່ໃນເຂດຂອງຕົວເມືອງໄຊພູທອງຢູ່. ໄຟເຍືອງທາງນີ້ໜ້າຈະຕັ້ງໃໝ່ມັ້ງ ໂອ້ ໜ້າຈະຕັ້ງໃໝ່ເນາະ.
ທົ່ງນາเพิ่นกว้างอีหลีพี่น้อง ທົ່ງນາเพิ่นกว้างสุดยอดเลย ไป เฮาก็จะมุ่งหน้าไปยังบ้านท่าโพก่อนเนาะ บ้านท่าโพแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่นครไกรสอนพรหมวิหารอีกประมาณ 50 กิโลเมตรพุ่นเนาะ ไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเด้อ ทางอ่อนขัวบ่ไรลำบากบัดนั้น ทางสร้างขัวกับพอแต่เละโหบ่สมบูรณ์จักเทื่อ